วุ้นอ้อนให้บีมาดู
สวัสดีครับผม
ฮะ
นี่น้ำพริกปลาทูครับ ในวันที่ฝนตก นี่ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มสุรินทร์พาเพลิน อันนี้
อย่าลืมเอาพริก
ผักลวก
เผ็ดอะ
ไข่ ชะอม อันนี้ ผักสดครับ นี่ มันคือจะผักนอกอ่ะ
เนาะ
ผักนอก
ผักนอก
เท
ใบบัวบก
ภาษาไทยอ่ะ
ใบบัวบก
อ๋อไม่บอก <laughs> อันนี้ปลาทอดครับ
อืมจ้ะ
อันนี้ ภาษาเหนือเขาเรียกบักลิ้นไหม
หมักเล่นฟ้า
ภาษาไทยลิ้นฟ้า ภาษาสวยล่ะ
ไปทุ
ปลาอินทุนี่ กับข้าววันนี้ครับ อันนี้ยำไก่ครับ อืม
แล้วมา
แล้วก็หมกหน่อไม้อ่ะยังไม่ได้เปิดเลย มา อันนี้ข้าวสวยร้อนข้าวหอมสุรินทร์ครับ อืม
แอมแอม
มาแซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง ในวันที่ฝนตกครับ
กินแค่นี้แหละมันฝนตก
ครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับ เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ให้เอาสำลีอะไรนี่ไปเหรอ
เค็มป่ะหรือจืดหรืออะไร ได้
ค่ะ